ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation โอกาสทองที่คุณจะได้ทำดีช่วยชาติมาถึงแล้วครับ คุณผู้ชมจำได้ไหมครับ วันที่เราได้มีโอกาสไปเจอกับเด็ก Special คุณไอซ์ที่วาดภาพทำนายว่าโลกจะล่มสลายด้วย Liquid Paper เนี่ยแหละฮะ แล้วเราเองก็ได้มอบอุปกรณ์ช่วยน้องแล้วก็มหาลัยมากกว่า 40,000 บาท ซึ่งงานชิ้นยักษ์ 3 ชิ้นถูกซื้อโดยศิลปินระดับโลกและ Collectors เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แต่ใครที่สนใจฮะ งานชิ้นเล็กๆนะฮะ ที่พูดถึง the world belongs to others โลกไม่ใช่ของเรามีโอกาสนะครับ ราคาเบาๆชิ้นเล็กๆเนี่ยนะฮะ มีแสดงอยู่ที่ Many Cuts Art Space หลายคนงงชื่ออะไรวะ เป็นการเล่นคำฮะสถานที่เนี่ยอยู่ 8 ริ้วฮะฉะนั้นโดนตัดเป็นริ้วๆ ตัดก็คือ cut หลายๆก็คือ many ก็จึงกลายเป็น many cuts นะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนี้ และนี่ครับ นี่คือหนึ่งในนั้นครับ ว่าโลกจะล่มสลายแม้กระทั่งในน้ำนะฮะเพราะมนุษย์เรานี่ ปล่อยมลภาวะทำลายโลกทั้งบนอากาศบนดินแล้วก็บนน้ำอันนี้พูดถึงการล่มสลายในน้ำนี่มีปลาโลมาหรือปลาอะไรสักอย่างมีเต่าด้วยนะครับ ก็ ผมก็ไม่เคยฝันเหมือนกันว่าผมจะมาทำรายการกีฬาศิลปะ แต่การที่ผมเจอไอซ์มันทำให้ผมเกิดอีกหนึ่งเป้าหมายในชีวิต คือผมเนี่ยเจอนักกีฬาดังๆ ระดับโลกแทบจะทุกวงการทั้ง Boxing F1 ฟุตบอล
จัดไป
มอไซค์
ฉับไพ
ตอนนี้ I have a dream, a dream that cannot be accomplished alone. ผมมีฝันใหม่ฝันใหญ่ที่ กำลังมองหาเหมือนกันนะครับ คนที่สนใจจะมาทำให้ความฝันนี้มันกลายเป็นจริง นี่คือแชมป์ มิวดีโอ เราได้สร้างคอนโดในฝันเรียบร้อยแล้ว ฝันต่อไป สตูดิโอกีฬาที่ติสที่สุดในโลก เกือบ 16 ปีในวงการ sportainment กีฬาบันเทิงทำให้ผมได้ของที่ระลึก Memorabilia ที่เงินล้นฟ้าแค่ไหนก็ซื้อไม่ได้จากทั้งนักมวยที่ดังที่สุดแมนนี่ปักเกียว นักบอลเบอร์หนึ่งลีโอเมสซี่ and โรนัลโดแชมป์โลก F1 คีมิไรโคเนนผู้จัดการทีมที่ colorful ที่สุดในจักรวาลโจเซ่มูรินโญ่
ชาไพ
นักร้องพันล้านคนแรกของโลกซายกังนำสไตล์และอีกมากมายหลายร้อยชิ้น บวก passion ล่าสุดของผมก็คือการเก็บงานศิลปะ บินไปดูมารู้จักไปสะสมมาตอนนี้มีงานมากเกือบ 200 pieces ศิลปินแห่งชาติ งานที่เปลี่ยนสีตัวเองได้ตามจังหวะไฟ สมบัติของชาติที่คว้าแชมป์บอลโลกแห่งศิลปะ art ที่สร้างจาก sports งานคนไทยที่ชาว Western ยอมทุ่มเงินล้านขนขึ้นเรือกลับบ้านไป งานคอลเลกชันเดียวกับทิมคุก CEO ของบริษัท Apple ทั้งโลกมีแค่ 5 ชิ้น ผมจึงเกิดไอเดียสร้าง มิวดีโอ ต้มคำ Museum and Studio ที่ใครเห็นก็ต้องโอ้โห ซึ่งเรา plan จะมีห้องที่สวยที่สุดในโลกที่จะรวมภาพนักกีฬาที่สวยที่สุด นางงามที่กวาดรางวัลมากที่สุด ความ unique ของวิวพงษ์ชนกถึงขนาดเกาหลีประเทศที่โคตรชาตินิยมสุดๆ ถึงขนาดมอบตำแหน่งทูตไทควันโดโลก กีฬาความภูมิใจแห่ง Korean ให้กับนางฟ้าชาวไทย เราฟังเพลงเขาทานอาหารเขาดูซีรีส์เขาแต่เขากลับยกย่องคนของเรา ตอนนี้เรามี Portrait of View เกือบ 20 ชิ้น หาก artist คนไหนสนใจอยากสร้าง art อยากให้งานกระหึ่มไปทั่วโลก อย่าเพิ่งส่งงานมานะฮะ ขอคุยกันตาม IG ด้านล่างก่อน เราไม่ได้เน้นว่าคนวาดต้องดังสุดภาพต้องแพงสุดเสมอไป งานดีไม่จำเป็นต้องเนี้ยบกริบเหมือนเป๊ะ เพราะถ่ายรูปก็ได้ และศิลปินที่วาดงานชิ้นหนึ่งเป็น 10 10 ล้านเขาบอกกับผมว่าถ้าคุณตัดสินคุณภาพงานจากความเนี้ยบก็คงไม่มีใครสู้จีนได้อีกแล้ว งานดีสำหรับเราคืองานที่มีคอนเซปต์และสไตล์ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน หากคุณมีไอเดีย Create Art นางฟ้านางงามนักกีฬาที่โลกนี้ยังไม่มี ติดต่อมา แล้วเรามาร่วมกันจัดไปให้โลกกีฬาศิลปะแฟชั่นมัน สนั่นไสว